สวัสดีครับพี่น้องครับ ครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับ วันนี้ก็เอาบรรยากาศ เลี้ยงงัวนะครับยามแลงมาฝากพี่น้องครับ พอดีว่ามื้อนี้ย้ายงัวนะครับ มาไว้ที่นานะครับ อันนี้เป็นทุ่งนานะครับ ก่อนหน้านี้ก็เอาไว้สวนเนาะครับ ไปสวนโดนเติบแล้วนะครับ ก็เลยย้ายมาไว้นานะครับ เพราะว่า หญ้าอยู่นาก็เริ่มมีให้กินแล้วครับพี่น้องนะครับ สภาพหญ้า เนี่ย นะครับ ก็กินไปเรื่อยๆครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ ท้องทุ่งนานี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ท้องใหญ่แล้วครับพี่น้องนะครับ ก็ใกล้ แล้วละนะครับ นี่นะครับ อยู่เดือน 2 เดือนนะครับ ท้องถือว่าโต โตมากแล้วนะครับ ท้องใหญ่แล้วครับ นี่มาเบิ่งลูกบัก Rocky นะครับ Y40/1 ครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ ลูกสาวครับ <coughs> มื้อนี้มาเล่นกับลูกสาวหน่อยนะครับ นี่ ลูกบัก Y40/1 นะครับ Rocky นะครับ ของโชคเนยมิตรฟาร์มนะครับ ส่วนตัวนี้บักลูกบักไอ้ เรียกว่า จัมโบ้ครับพี่น้อง ตัวนี้ลูกจัมโบ้นะครับ ของโชคเนยมิตรฟาร์มเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้บัก Rocky พี่น้อง อันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวเมียครับ ตัวนี้อายุยังไม่ถึงเดือนนะครับ ประมาณ เกิดวันที่ 17 ธันวาที่แล้วนะครับ 66 นะครับ 17 ธันวา 66 มื้อนี้ก็วันที่ 4 มกรา 67 ครับพี่น้องนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็พร้อมที่จะเข้าคอกครับพี่น้องนะครับ จากนั้นก็จะได้เข้าคอกแล้วก็ไปกินฮำนะครับพี่น้องเนาะนะครับ ก็เสริมมันจักหน่อยช่วงหน้าแล้งครับ ตอนนี้ก็เหลืองัวส่ำนี้แหละครับ ก็รอคลอดตัวหนึ่งนะครับ นี่ใกล้แล้วพี่น้องนะครับ ตัวดำๆซ้ายมือนี่ครับ นั่นนะครับ นี่ลูกอ่อนๆอยู่นะครับเนาะนะครับ โอเคครับ ก็เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงค่อนข้างแล้งนะครับ ก็ ต้อง ให้อาหารเสริมนิดนึงครับ เพื่อที่จะให้มันบ่จ่อยจนเกินไปนะครับ รักษาสภาพไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ